สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะฟาร์มเห็ดหลินจือแบบอินทรีย์นะคะที่จังหวัดนครปฐมค่ะเขามีการนำเห็ดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตที่สำคัญนะคะฟาร์มแห่งนี้ยังมีนวัตกรรมเกษตรยุคใหม่เป็นโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็เป็นการประหยัดพลังงานด้วยติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะ มามอบสาระสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมกับเกษตรมีดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารตำบลสะพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแหล่งผลิตเห็ดคุณภาพดีที่สามารถปลูกเห็ดได้อย่างหลากหลาย อย่างเช่นเห็ดลิ้นจือที่เป็นจุดเด่นของกลุ่มเลยก็ว่าได้ ที่นี่ยังแปรรูปเห็ดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำเห็ดลิ้นจือสกัด เห็ดปรุงรสสมุนไพร เห็ดนางฟ้าภูฐาน ภายใต้แบรนด์สินค้าที่ชื่อว่า Happy Life Farm นอกจากเห็ดที่นี่ที่ขึ้นชื่อว่าดีแล้วนั้น ที่นี่ยังส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยล่ะค่ะ
หลินจือจริงๆเราประทับใจหลินจือมากๆเพราะว่าในหลินจือนั้นมีสารสำคัญที่แบบมีงานวิจัยรองรับทั่วโลกมาเป็นพันๆ paper เป็น 20-30 ปี ประกอบกับเราได้รับความรู้ขวนขวายหาความรู้เรื่องหลินจือ ก็เลยรู้ว่าหลินจือนั้นมีสารสำคัญสารประกอบที่ทำให้ ดีต่อสุขภาพ เป็นสมุนไพรที่ภูมิปัญญาทั้งคนจีนคนไทยดั้งเดิมเนี่ยค่ะ สามารถนำมาใช้แล้วก็ เอามาดูแลสุขภาพในเรื่องของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ในปีแรกๆเราก็แปรรูปเหมือนที่เขาแปรรูปกันก็คือ หลินจือเนี่ยมันทานสดไม่ได้ แล้วก็ทานเป็นเนื้อเขาไม่ได้ ก็ต้องนำมาฝานหั่นอบแห้งก็นำไปต้ม เราก็ขายทั้งฝานแห้ง ในฝานแห้งของเราเนี่ยด้วยความที่เราได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ได้ตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยว ใครที่ซื้อของเราไปเนี่ยไม่ต้องล้างเลยสามารถนำไปต้มดื่มได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลองทำเป็นน้ำเห็ดหลินจือ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในเรื่องรสชาติ ลูกค้าประจำก็เยอะ แล้วก็คนก็จะชอบของเราแต่ส่วนใหญ่จะซื้อตรงกับเรานะคะ เราไม่ได้ไปขายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นที่นี่ก็มีความมั่นใจสูงมาก เพราะว่าเราทำเองตั้งแต่กระบวนการแรก จริงๆเราทำเป็นตั้งแต่การจิกเนื้อเยื่อ ลงข้าวฟ่าง ลงขวด จนกระทั่งเลี้ยงไมซีเลียม จนเอามาเพาะ แล้วก็เอามาเลี้ยงจนเขาเปิดดอกออกดอก ซึ่งประธานกลุ่มก็จะเก่งเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ย process ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเก่งมาก ส่วนพี่แจงก็จะรู้ว่า ขั้นตอนไหนจังหวะไหนที่จะต้อง เอาไปทำไปแปรรูปได้ ภูมิใจในความที่เราปลูกเอง ตั้งแต่กระบวนการแรกแล้วก็เป็นอินทรีย์ ก็คือเรามีมาตรฐาน Organic Thailand มีมาตรฐาน PGS ของสัมพันธ์โมเดล แล้วกลุ่มลูกค้าเราก็ทานแล้วก็ได้ผลลูกค้าประจำเราค่อนข้างเยอะอะค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารตำบลสระพัฒนา หรือ Happy Life Farm ยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งศึกษาในเรื่องเห็ดอย่างครบวงจรเลยก็ว่าได้ มีโรงเพาะเห็ดหลากหลายโรงเรือน นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมเกษตรยุคใหม่ โดยมีโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบเรือนกระจก ผลิตเห็ดแบบไร้สารเคมี ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ในครั้งหน้าเกษตรมีดีจะพาคุณผู้ชมไปฟาร์มดีๆ แบบนี้ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องของเห็ดหลินจือไปแล้วนะคะ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงหน้าก็มีเรื่องราวน่าสนใจ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ